สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องเฟิร์นเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหนูมานะคะ ที่โกดังรถเข้าใหม่นะคะรถเข้าใหม่เลย กับวันนี้นะคะน้องเฟิร์นมีรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะกรอบราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ล็อตล่าสุดนะคะ ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น เท่านั้นนะคะ กับ สาม คันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อกี้ยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า สาม คันนี้นะคะจะมีออปชันอะไรกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาทั้ง สาม คันเท่ากันนะคะ กับราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรามาเจาะลึกกันคันแรกกันเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นโฉมหน้า Minor Change แล้วนะคะ กรอบกระจังหน้า สอง ชั้นแบบนี้นะคะ มีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ และในส่วนของไฟคู่หน้าจะได้ไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะ เรามาชมนะคะในส่วนของล้อลูกค้าจ๋าอยากให้เห็นล้อแม็กใหม่มาก ไม่มีรอยถากเลยนะคะ เป็นล้อสเปคเดิมจากโรงงานได้ยางใหม่ๆทั้งสี่เส้นค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่าว่าคันนี้ภายในจะเป็นแบบไหนนะคะ รถเข้าใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ แต่ลูกค้าจ๋าภายในยังใหม่อยู่เลยนะคะ จะได้ภายในสีดำนะคะ ได้จอด้วยนะคะ รุ่นนี้มีจอมาให้จอแท้นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ได้เป็น Air Auto นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบไฟด้านล่าง มีช่อง เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ด้านล่างนะคะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีระบบสปอร์ตให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด วี ตัวท็อปที่สุดนะคะ จะได้เบาะหนังนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ และจะได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ลูกค้าจ๋ามาดูกันหน่อยไหมว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะคะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะหนู ลมมันแรงเดี๋ยวมันเข้าไหม คันนี้นะคะเป็น หนึ่งจุดแปด วี นะคะ เป็นตัวท็อปที่สุดเลยนะคะ ได้กุญแจรีโมทเป็น keyless แบบนี้เลยนะคะ และคันนี้มีปุ่ม Push Start นะคะ เป็นปุ่ม Push Start เนาะ ในส่วนของพวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน มีตัวนี้นะคะ มีระบบ Cruise Control ให้ด้านล่างนะคะ อยู่ด้านขวามือนะคะ เรามาชมเลขไมล์กันหน่อยไหม คันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเลขไมล์เพียง สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะคะ ลูกค้าจำให้ดีนะคะ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ กับมาตรวัดนะคะ ดิจิตอลเรืองแสงแบบนี้เลยเนาะอ่าเดี๋ยวเรานะคะอ่ะชมจอหน่อยไหมนี่นะคะ จอจอแท้สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปชมนะคะ เลขไมล์ของคันที่สองกันนะคะ ลูกค้าจ๋าปะไปชมกันเลย เรามาชมคันที่สองกันค่ะว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะคะ คันนี้นะคะ เรามาชมกัน เลขไมล์นะคะ เลขไมล์เลขไมล์เพียงนะคะ ห้าหมื่น กิโลนะคะ ลูกค้าจ๋าคันนี้เลขไมล์ ห้าหมื่น กิโลเนาะน้องเฟิร์นต้องบอกก่อนนะคะว่ารถเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ ลูกค้าจ๋าและรถที่นี่นะคะรถนี้นะคะเป็นรถของหน่วยงานราชการเนาะจะใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะ ลูกค้าลูกค้าเห็นรถมันเป็นรถเดิมรถเข้าใหม่เนาะเดี๋ยวจะตกใจว่าทำไมรถยังเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องกลัวซื้อไปนะคะ ก่อนที่เราจะปล่อยรถให้ลูกค้าเราต้องมีการเก็บรายละเอียดให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ลูกค้าแล้วด้วยความที่รถเขาเป็นรถของหน่วยงานเนาะบอกเลยนะคะว่าพวกนี้เขาจะดูแลรักษาดีนะคะ ดูแลรักษาดีมากกว่าบุคคลใช้นะคะ เพราะว่าเขาอ่ะจะมีการเข้าเช็คศูนย์ตรงต่อเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช็คของเหลวนะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกลมยางนะคะ อันนี้ service เขานะคะจะมีประวัติ ประวัติเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะไปทำอะไรมาล่าสุดนะคะ เขาจะมีรอบประวัติของเขาเลย สามารถเช็คประวัติได้ทุกคันนะคะ ข้อดีของรถบริษัทก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเยอะกว่ารถที่บุคคล ซึ่งบุคคลใช้ไปเราจะไม่รู้เลยว่าเขาไปทำอะไรมาบ้างนะคะ ข้อดีของหน่วยงานเลยป้าเดี๋ยวเราไปชมเลขไมล์คันที่สามกันค่ะ และในส่วนของคันที่สามเรามาชมเลขไมล์กันนะคะ ว่าคันนี้นะคะจะเลขไมล์เท่าไหร่นะคะ คันนี้ เลขไมล์เพียง สี่หมื่น นะคะ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ ลูกค้าจ๋าเลขไมล์น้อยอีกเช่นกันนะคะอ้าว ชมนะคะ ภายนอกแล้วภายในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่ารถสดรถใหม่รถเดิมจริงๆหรือเปล่านะคะ อย่างที่บอกนะคะ คันนี้ทั้งสามคันนะคะ เราจะรับประกันเลยโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ เครื่องยนต์แห้งเงียบสนิทนะคะแล้วก็จุดน็อตลูกค้าจ๋าดูจุดน็อตจุดน็อตต้องไม่มีรอยขยับหรือรอยไขเลยนะคะ อ่าคานหน้าเดิมเราไปดูคานหน้ากันนะคะ คานหน้านะคะจะต้องอยู่ในรูปทรงปกติแบบนี้นะคะรูกลมเมคอาร์ตนะคะรอยเมคสีต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะ จะต้องอยู่ครบนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานเครื่องหมายมาตรฐานมอกนะคะ ป้ายเตือนต่างๆ แผ่นฉนวนยังอยู่ในรูปทรงสมบูรณ์เลยนะคะ ถือว่ารถคันนี้เดิมๆจริงๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดหน้าห้องเครื่องกันใหม่เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ โครงสร้างด้านหลังของรถนะคะ ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังให้ดูก่อน ให้ดูไฟก่อน รุ่นนี้จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ มากับรูปทรงใหม่โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น มีโลโก้นะคะ Corolla Altis เป็นโครเมียม มีตัว หนึ่งจุดแปด วี ชื่อรุ่นให้นะคะ อ้าว เรามาชมนะคะ ฝากระโปรงท้าย ดูฝากระโปรงท้ายก่อนว่ารถโครงสร้างเดิมจริงไหมนะคะ ไม่มีคดเคี้ยวนะคะ โครงสร้างเดิม จุดน็อตไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยไขเลยนะคะ จิกให้เห็นหน่อยไหมนะคะ ถ้าเป็นฝากระโปรงท้ายเดิมจะต้องจิกแล้วมีรอยเล็บขึ้นนะคะ อันนี้คือฝากระโปรงแท้เดิมเนาะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มีถาดรองอันติดมาให้ด้วยนะคะ มีถาดให้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า คันนี้นะคะมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ ยางอะไหล่เบิกใหม่ยังไม่มีการใช้งานนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเลอะเลอะตรงนี้นิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะคะ มาพร้อมชุดอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้นะคะมีไฟเบรกให้ดวงที่สามนะคะ มีไฟเบรกให้ มีตัวไล่ฝ้าให้นะคะ และสามคันนี้นะคะ มีการติดฟิล์มมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าลูกค้าออกรถที่นี่ไป ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเติมใดๆเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบเจ็ด ล็อตนี้นะคะ ให้รีบติดต่อนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าบอกเลยว่า มีเพียงสามคันเท่านั้นนะคะ ลูกค้า แล้วก็รถของเรามาไวหมดไวมากๆ เนื่องต่อจากคลิปนะคะ สองคลิปแรกนะคะ ที่เป็นอันติดไมล์น้อยเนาะ หนูลงคลิปนะคะ เพียงชั่วโมงเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าปิดการขายได้ทั้งหมดล็อตเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจต้องรีบจองเข้ามาเลยนะคะ หรือเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ